พี่น้องอสมที่จะให้คู่สมรสสมัครเป็นสมาชิกสมาคมฌกสอสมนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สอง เดือน สิ้นสุด สามสิบ มิถุนายน หกแปด แต่ท่านก็มีคำถามถามมาเยอะครับ แต่ผมก็ ตอบแต่ท่านก็บางคนไม่ได้อ่านนะ ทีนี้ คำถามท่านคือว่าคู่สมรสของท่านเนี่ยที่จะนำมาสมัครเนี่ยปรากฏว่ามีโรคประจำตัว เช่นเป็นเบาหวานเป็นความดัน จะ ให้คู่สมรสมาสมัครเป็นสมาชิกสมาคมฌกสอสมได้ไหมนะครับ ขอตอบแบบนี้นะ ในใบสมัครที่ท่านต้องให้คู่สมรสกรอกเขาบอกว่าคู่สมรสท่านต้องมีสุขภาพแข็งแรง การจะการันตีว่าสุขภาพแข็งแรงหรือไม่นั้นเนี่ย ในใบสมัครให้ใช้ใบรับรองแพทย์และมีวงเล็บว่าออกโดยสถานบริการของรัฐเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านต้องให้คู่สมรสไปขอใบรับรองแพทย์ จากสถานบริการของรัฐเท่านั้น อย่าไปใช้คลินิก อย่าไปใช้ของโรงพยาบาลเอกชนนะไม่ได้ ถ้าจะเอาง่ายๆก็คือว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอครับ โรงพยาบาลประจำอำเภอท่านขอได้เลยก็ของรัฐทุกแห่งแหละ ทีนี้ประเด็นต่อมาคือถ้าเป็นเบาหวานเป็นความดันหมอจะออกให้หรือไม่ ท่านก็ลืมว่าตอนที่ท่านสมัครเป็นสมาชิกสมาคมฌกสอสม ท่านก็ขอใบรับรองแพทย์เหมือนกัน คำถามคืออายุเราสี่ห้าสิบอ่ะ มันไม่ใช่วัยหนุ่มวัยสาว เพราะฉะนั้นโรคพื้นฐานเช่นความดันอย่างเนี้ย มัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นกันหมดแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องการ ใบรับรองแพทย์ที่หมอระบุว่าสุขภาพแข็งแรง ถ้าจะ คุยกับหมอให้เข้าใจก็บอกว่ามาขอใบรับรองแพทย์เพื่อจะให้คู่สมรสสมัครเป็นสมาชิกสมาคมฌกสสม เป็นใบรับรองแพทย์ สมบูรณ์แข็งแรง อย่างเนี้ยหมอก็เข้าใจครับ คือถ้าดูทางกายภาพท่านเดินคล่องแคล่วว่องไวนะ ท่านเข้าไปหาหมอ เอ่อ ไม่ได้มีอาการอะไรที่ป่วยหนักนะ ผมว่ามัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หมอก็ต้องระบุว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงหมดแหละ เพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ใบรับรองแพทย์นี้มา มันก็จะไม่มีประเด็นอะไรนะ เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถใช้ในการสมัคร เอ่อ สมาชิกสมาคมฌกสอสมได้นะครับ อย่าไปคิดว่าเราเป็นวัยรุ่นสิ คนมันก็มีโอกาสป่วยหมดแหละ แต่ป่วยแบบไหนที่ยังแข็งแรงอยู่อะ โรคพื้นฐานทั่วไปก็ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะฉะนั้นไว้วางใจได้นะ ก็ใครที่ถามเข้ามาเยอะ ท่านก็สามารถจะให้คู่สมรสของท่านเนี่ย ไปขอใบรับรองแพทย์ได้ แต่ ต้องเป็นสถานบริการของรัฐเท่านั้น ไปที่รพสต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คุณหมอนะครับ ที่เราเรียกคุณหมอคุณหมอเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่นายแพทย์ ไม่ใช่แพทย์หญิงนะ ก็คือเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุข เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ย ก็เป็นพยาบาลก็มีนะ ไม่มีคุณหมอตัวจริงที่รพสต หมอต้องอยู่ที่โรงพยาบาลของรัฐ จะให้ดีคือโรงพยาบาลประจำอำเภอนั่นแหละ ก็ไปขอได้นะครับ แล้วก็ ราคาก็ไม่ไม่ไม่แพงนะ แต่อย่าลืมว่าอายุของการใช้ใบรับรองแพทย์มันมีประมาณ หนึ่ง เดือน ก็อย่าให้มันหมดอายุก่อนนะครับ ไปสมัครก่อนไปสมัครก็เตรียมให้พร้อม แล้วก็เตรียมเอกสารให้ครบเพื่อจะให้ จะเรียกว่าคุณหมอรพสตเดี๋ยวจะสับสนอีกละก็เพื่อจะให้เจ้าที่รพสตเนี่ยได้สมัครให้ท่านในระบบได้ทันตามเวลาที่กำหนด โอเคนะ ตอนนี้น่าจะทะลุปุโป่งกันหมดละ ถ้าฟังคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีใครถามอะไรละจำสั้นๆไปหาหมอบอกหมอว่าขอใบรับรองแพทย์ สมบูรณ์แข็งแรง เออ แค่นี้พอ น่าจะกระจ่างนะครับ ขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ